เป็นไงครับผม
อร่อยมากเลยครับ
ไข่เจียว อาหารง่ายๆ ที่เราชอบทาน มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ โอเคทำไข่น้ำใช่ไหม
ไม่ไข่เจียว
ไข่เจียวตีแล้วครับตีไข่แล้วโอเคครับ อันนี้สูตรพี่นโมเองใช่ไหม
อือหือ
ปลานิดหน่อยครับใส่น้ำปลาทอดเขียว นัวนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วครับไข่ ตั้งเตา ให้ร้อนนะครับ ให้ร้อนเติมน้ำมัน ใช่ไหมใส่น้ำมันนะ
อ๋อใส่แล้วนิดนึง
อ๋อใส่น้ำมันนิดนึงครับใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ครับ น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ลงไข่เข้าไป นี่ครับลงไข่เรียบร้อยเลยครับลงไข่เรียบร้อยนี่ครับ ปล่อยไว้สักครู่ครับ นี่ลงไข่ไว้แล้วลงไข่ไว้แล้วนี่ ทำนิดหน่อยครับ ครับครับนี่ เอาขยับนิดหน่อยให้ไข่ออกครับ เป็นแผ่นไว้ ครับ โอเคโอ้นี่เห็นไหมครับสวยมากเลยครับสวยไหมครับสวยไหม นี่ โอเคครับ อันนี้พริกไหมเนี่ย
พริกครับพี่
พริกอยู่เหรอพริกอยู่เหรอกลับอยู่เนาะ กลับด้านอยู่เนาะกลับด้านอยู่โอเค นี่กลับด้านนะครับ เดี๋ยวให้ข้างอีกฝั่งหนึ่งเขาสุกกว่านี้นิดหนึ่งเนาะ กลับด้านได้แล้วครับกลับด้านแล้วกลับด้านแล้วครับนี่ ครับกลับด้านเรียบร้อยครับ เหลืองอารามสวยมากครับนี่ทำได้สวยมากเลย สุกได้ที่แล้วถ้าสุกได้ที่เราก็เอาลงจานเลยใช่ไหม ถูกไหมครับโอ เคโอเค ตอนนี้ก็ถือว่าสุกได้ที่แล้วนะครับสุกได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วครับผม นี่แหละครับไข่เจียว อร่อยอร่อยจาก พี่นโมครับผมสูตรพี่นโมเอง ใส่ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ